ช่วงนี้นี่ครูวิใหญ่นี่เดินเสร็จ ไปลง คุมธรรมะซักประสบการณ์ ภายใน ที่การ60 ปี ซึ่งก็มีทั้ง พุทธบุตรแล้วก็ อุบาสิกาเชิญเข้ามานั่งรวมกัน กับที่หมู่บ้านปฏิบัติธรรม ซึ่งก็มีทั้งพุทธบุตร แล้วก็เชิญอุบาสิกามานั่งปกติจะนั่งคนละหลังนะแต่ถ้าครูไม่ใหญ่มาก็จะเอามารวมกัน เช็คประสบการณ์โอ้โห แค่พรรษานี้ก็ค้น case study ได้แล้ว จ้า แค่ซักถามประสบการณ์กันนั้น อีกแค่45 วัน นี่ดีไม่ดีอาจจะก่อน ออกพรรษาด้วยซ้ำค้น case study ได้แล้ว ค้นกันไปเป็นทีม นี่นะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้มันมาจ่อแล้ว ในระดับที่ ทิ้งดิ่งลงไปได้แล้วนี่ปล่อยชีวิต ก็ไปประสบการณ์ภายใน ดีมากเลย ดีมาก